รอติดตามผลงานขอบคุณค่ะ มีละครเรื่องใหม่ๆไหม ต้องรอติดตามนะ แล้วแป้งขอบคุณค่ะ แต่แป้งส่งใจส้มให้นะ พี่ก็ไม่ทันเมื่อวาน เมื่อวานมาแบบแวบๆน่ะ มาแบบงงๆ มาแบบแวบๆมาแบบไวๆ เมื่อวานไปโรงพยาบาลไง แล้วก็แบบหมอให้ยากับให้วิตามิน ก็เลยแบบว่า มาขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่ง มาแบบนินจาถูก มาแบบแบบๆเพราะว่า เมื่อวานแบบทำนู่นทำนี่ด้วย เมื่อวานไป ไปตรวจสุขภาพด้วย งัดดั้งก่อน ไม่สบายหรอ ช่วงนี้เหมือนแบบพักผ่อนน้อยค่ะ พี่ไพจิตร พักผ่อนน้อยแบบพักผ่อนไม่พอ ก็เลยแบบว่า ไปให้ยากับวิตามินนิดหน่อยน่ะ โอปอขอบคุณครับ รอติดตามละครขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะทุกคน ถ้าช่วงนี้ก็จะมีแบบ มีไปไลฟ์สดใดๆก็ ติดตามได้นะจ๊ะ พี่เนยอยู่ต่างประเทศน่ะ ตอนนี้ สวยแล้วขอบคุณค่ะ แต่งแบบ everyday look แล้วลิปอยู่ไหนล่ะ ทานอะไรหรือยัง ทานแล้วครับ เมื่อกี้ทาน หมู สับผัดกระเทียมกับไข่ดาวไป พี่ชิงผมอยากออกทริปสกูบ้ากับพี่ชิงจังเลย จะบอกว่าชิงดำน้ำไม่ได้ตลอดชีวิตแล้วน่ะ พอดีแบบมีเรื่องปอดเข้ามา แบบผ่าตัด ผ่าตัดตอน เดือนมิถุนา อาจจะแบบ ดำน้ำไม่ได้ตลอดชีวิตแล้วน่ะ เสียใจปะ มีเรื่องอยากปรึกษา ว่าอย่างไร ฝากความคิดถึงถึงคุณแม่ด้วยได้เลย รู้จักพี่โมเดลหรือเปล่า รู้จักค่ะ เคยเล่นละครด้วยกัน ก็ไม่มีใครดูแลเธอ อายุเท่าไหร่ เอาอีกละ อายุเท่าไหร่ เดี๋ยวก็โดนแบน TikTok คราวที่แล้วทุกคน มีคนถามว่าชิงอายุเท่าไหร่ ชิงก็เลยบอกว่า แบบ สิบสิบกว่าอะไรเงี้ย สรุป TikTok แบน เพราะว่าเขาบอกว่า อายุไม่ถึง ไลฟ์ไม่ได้ จบเลยไม่ได้มาไลฟ์แบบ สองวันสามวันอะ จบเลย จบเลยจบเลย ไม่พูดเรื่องอายุละ และเขาว่าบอกว่า ไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดหรือสิบสามหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละไลฟ์สด แล้วชิงก็แบบส่งคำขอไปที่ TikTok แล้วบอกว่า คุณพี่คะ หนูแบบหนูอายุเกินมาแบบเยอะแล้วค่ะ แบบหนูอายุเกินมานานแล้วค่ะ พี่ชิงกับพี่นิวไลฟ์คุยกันโดนแบนเลยใช่ถูกยายนิวหนวดใช่ไหมวันนั้นอะ เพลงพี่พีเสดิร์ดชื่อว่าอะไร ชื่อเพลงตลอดชีวิตค่ะแล้วก็ อีกเพลงหนึ่งชื่อคนบ้านเฮาค่ะของพี่พีเขาสาสามารถเข้าไปดูได้ในช่องช่องแดง ใช่พี่คนที่แสดงหนังช่องเจ็ดไหมคะใช่ค่ะสวยจังติดตามมาตั้งนานชอบมากขอบคุณนะ พี่ชิงมีละครอีกไหมต้องรอติดตามแต่ว่ามีที่ถ่ายจบไปแล้วก็คือ เอ่อลูกผู้ชายหัวใจเพชรค่ะนอกนั้นก็ ลองดูได้ในมันจะมีแบบในแพลตฟอร์มต่างๆก็ต้องไปติดตามกันนะจ๊ะ ทุกคน เราปักกุหลาบดีกว่า พี่ชิงแอบเสียใจไหมที่ไม่ได้ดำน้ำน่ะ ก็แบบก็จริงก็อยากดำนะแต่ว่าแบบมันดำไม่ได้แล้วน่ะเราก็ไม่อยากเสี่ยงไง เออ ติดตามตั้งนานชอบมากขอบคุณค่ะ หนูไม่ถามอายุหรอกอายุอายุพี่ชิงแล้วโอเค ก็เนี่ยพอบอกว่าแบบเด็กใช่ปะ นางก็เหมือนแบบแบนไลฟ์ <laughs> นี่ก็แบบโอ๊ย ไม่ได้มาไลฟ์คุยเลยน่ะ อุ้ยพี่การพี่การขอบคุณค่ะ พี่การให้เยอะมาก พี่การมันจะครบแล้วเนี่ยครบยังอ่ะ คิดถึงพี่ชิงชิงขอบคุณนะ พี่การขอบคุณค่ะ เหนื่อยไหมคะช่วงนี้ช่วงนี้แบบนอนไม่ค่อยพอ ช่วงนี้นอนน้อยมัวแต่ติดเมาส์ไง เออช่วงนี้นอนน้อยแต่ว่าเมื่อคืนนอนหลับแบบ นอนหลับเยอะนอนหลับดีนอนหลับสนิท วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคมีแรง พี่ได้แสดงหนังสามีชั่วคืนไหมสามีชั่วคืนไม่ได้เล่นค่ะแต่ว่าเล่นเล่ร้ายเกมลวงนะคะ ค่ายพี่เติ้ลเหมือนกัน พี่บุ๊กถามหาพี่ชิงพี่บุ๊กอยู่ไหนตอนเนี้ย พี่อยู่ช่องเจ็ดมานานหรือยังคะน่าจะประมาณ ประมาณสิบปีได้ค่ะ พี่ชิงเป็นคนจังหวัดอะไรกรุงเทพ มีละครเรื่องไหนกำลัง on air ไหมช่วงนี้ยังไม่มีละคร on air มีแบบย้อนหลังได้ไหมไปดูย้อนหลังได้ไหม ไปดูย้อนหลังมีอยู่ เมื่อไหร่จะกลับไปเล่นละครพื้นบ้านก็อยากเล่นอยู่นะไปบอกเขาหน่อย ไปบอกผู้จัดหน่อยว่าชิงชิงคริษฐาอยากเล่นน่ะ พี่หายป่วยแล้วหรอคะดีขึ้นแล้วค่ะ อาการป่วยปอดใช่ไหมดีขึ้นแล้ว หายแล้วทำงานได้แล้วเที่ยวได้แล้ว กลับมาแล้วจ้า ตัวจริงพี่สวยมากขอบคุณนะ เธอเป็นหอบหรอ เออเมื่อประมาณเดือนมิถุนามีอาการปอดรั่ว แล้วก็เลยเข้ารับการรักษาค่ะแล้วก็ผ่าตัดเรียบร้อยตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติแล้วสามารถเที่ยวได้สามารถ ไปใช้ชีวิตได้ทำงานได้ปกติ จอยจอย live life ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ใช้ชีวิตหนักเท่าเดิมอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้โหดเท่าเดิมเพราะว่ามันเหนื่อยมากขึ้น มีอาการเหนื่อยมากขึ้น น้องโตขึ้นพูดจาดีมากค่ะขอบคุณค่ะ พี่ชิงชิงเกิดปีชวดใช่ไหมถูกต้องเกิดปีหนู ดูแลตัวเองดีๆฝนตกบ่อยใช่ช่วงนี้คือฝนตกเยอะแล้วก็ เหมือนอากาศไม่ค่อยดีทุกคนต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ระวังป่วยไม่สบายเพราะว่า เหมือนช่วงเนี้ยคนรอบตัวชิงอ่ะเป็นไข้หวัดกันเยอะมาก อืม จะไปเชียร์พี่มากับเรื่องของคืนบ้างถูกอันนี้ทำถูก ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ละ เดี๋ยวไว้มาใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ คิดถึง คิดถึงทุกคนแหละแต่ว่าเดี๋ยวมาใหม่ครับ บ๊ายบาย